คุณผู้ชมคะเราขยับมาฟังเสียงเพราะๆของพี่พีธ พีระกันนะคะ ที่ได้หวนกลับมา คัมแบ็คจับไมค์ในรอบ ห้า ปีนะคะ ซึ่งก็มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยได้ปล่อย เอ็ม วี ออกมาให้ได้ชมกันแล้วด้วยค่ะ เรียกว่าคร่ำหวอดอยู่ในวงการเพลงมาอย่างยาวนานนะคะสำหรับเจ้าพ่อเพลงเศร้าอย่างพี่พีธ พีระที่ได้ตัดสินใจคัมแบ็คในรอบ ห้า ปี มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ที่ก็ไม่ทิ้งลายเส้นเดิมกับเพลงเกลียดความบังเอิญ ในนามค่าย อี ยี่สิบเก้า Music Identities นะคะ โดยพี่พีทก็ได้ทุ่มเทปรับเปลี่ยนทั้งเรื่องของการร้องรวมถึงครั้งนี้เนี่ยก็ได้ไปเรียนเปียโนเพิ่มมาด้วยค่ะ เพื่อสร้างความแตกต่างจากเดิม แถมช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่พีทก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่ว่าขยับไปทำงานอยู่เบื้องหลังทำเพลงประกอบซีรีส์ของ Mono Original ค่ะงานนี้เนี่ยก็ทนเสียงเรียกร้องจากแฟนๆไม่ไหวนะคะ ก็เลยขอกลับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุด ติดตามชมมิวสิกวิดีโอซิงเกิลเกลียดความบังเอิญของพีธ พีระได้แล้ววันนี้เป็นวันแรกนะคะ ทางช่อง YouTube อี ยี่สิบเก้า Music Identities เลยค่ะ
เกลียดความบังเอิญที่ทำให้สองเราได้พบกัน เกลียดทุกๆอย่างที่มันไม่ได้ตรงกับหัวใจ เกลียดความบังเอิญเพราะไม่มีฉันและเธอจากนี้ไป เกลียด